บุฟเฟ่ปูยักษ์ทาราบะเกรดซาซิมิ สดใหม่ไม่ freeze เนื้อแน่นหวานฉ่ำอิ่มอร่อยแบบไม่อั้น มา 4 จ่าย 3 แค่คนละ 1125 เนต HotelNikkoBangkok จัดใหญ่ Saturday Brunch ที่ห้องอาหาร The Oasis ใจกลางทองหล่อพาเหรดอาหารหลากหลายเมนู Seafood on Ice หอยแมลงภู่หอยหวาน หอยนางรม กุ้ง ปูม้า ปูทาราบะ หรือเลือกให้เชฟปรุงสด จะย่างหรือจะผัดก็อร่อยทุกเมนู พิเศษลูกค้าทั่วไปรับเนื้อ A5 วากิวหมักมิโซะย่างถ่านหอมๆย่างกันสดๆ เสิร์ฟร้อนๆ อร่อยมาก ซาซิมิ ซูชิ อิคุระแบบไม่อั้น คำโตๆ น่ากินทั้งนั้น กุ้งแม่น้ำเผาหัวมันเยิ้ม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บพิซซ่าอบใหม่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสูตรลับ หอมเครื่องเทศ ข้าวแกงอาหารไทยรสจัดจ้าน อาหารฟิวชั่นหลากหลายเมนู มุมของหวานก็จัดเต็มโดยเชฟแม็ก เชฟรายการดัง ขนมน่าทานมาก มีน้ำแข็งใสไอศครีมด้วยนะ เรียกว่าคัดสรรจานเด็ดจากทั่วโลกมาเป็นอย่างดี ห้องอาหารกว้างขวางบรรยากาศดี รายล้อมด้วยต้นไม้เขียว แถมมีดนตรีสดให้ฟังสบายๆ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ คุ้มสุดๆ บุฟเฟ่มีเฉพาะวันเสาร์เที่ยงถึงบ่าย3โมง กินบุฟเฟ่แล้วยังสามารถใช้บริการสระว่ายน้ำของโรงแรมได้ฟรี รายละเอียดตามนี้เลย